สำหรับวันนี้มาแนะนำ sheet mask สำหรับคนที่ต้องการให้ผิวหน้าขาวสว่างกระจ่างใสยังไงไปติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง misster_pj_beauty นะครับ ก็กลับมาพบกับบอลลูนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ต่อเนื่องจากคลิปวิดีโอที่แล้วเลยนะครับ ที่บอลลูนแนะนำ sheet mask สำหรับคนที่มีปัญหาเป็นสิวนะครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับบอลลูนก็จะมาแนะนำนะครับ sheet mask นะครับในการดูแลทำให้ผิวหน้าของเราดูขาวสว่างกระจ่างใสนะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดรอยดำรอยแดงจากสิวนะครับ ซึ่งวันนี้บอลลูนก็จะมาแนะนำนะครับทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกันนะครับ ที่บอลลูนใช้แล้วก็ชื่นชอบเขามากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปกันที่ตัวแรกเลยนะครับนั่นก็คือเจ้าตัว leaderclinic นะครับ ก็คือจะเป็นสูตรสีม่วงนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับเขาจะมีส่วนผสมของเจ้าตัวกลีเซอรีนนะครับ แล้วก็เจ้าตัวไฮยาลูรอนนะครับ ที่ทำให้ผิวของเราดูชุ่มชื้นนะครับ แล้วก็มีส่วนผสมของเจ้าตัว เอ เอช เอ ที่ช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวนะครับ แล้วก็เขานะครับยังมีส่วนผสมของเจ้าตัวเมือกหอยทากมาให้ด้วยนะครับ ก็จะทำให้ผิวของเราดูชุ่มชื้น ลดการระคายเคืองทำให้ผิวของเราแข็งแรงนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วนะครับ เจ้าตัวนี้ยังมีค่า พี เอช balance ห้าจุดห้า ด้วยนะครับ แล้วก็เขาไม่มีส่วนผสมของพวกพาราเบนนะครับ พวก mineral oil พวกฟาพวกน้ำหอมนะครับ แล้วก็ตัว sheet mask ของเขานี่แบบดีมากๆ แนบหน้าดีมาก ใช้แล้วเห็นผลเลยนะครับ อาจจะเป็นด้วยว่าเขามีส่วนผสมของเจ้าตัว เอ เอช เอ นะครับ ที่ช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ส่วนตัวต่อไปนะครับที่บอลลูนชื่นชอบนะครับ ก็คือเจ้าตัว scinic นะครับ ตัว My Juicy Bottom Mask นะครับ ซึ่งจะเป็นสูตร Vita Ampoule นะครับ สูตรสีส้มนะครับ ก็ถ้าใครได้ดูคลิปวิดีโอที่แล้ว คลิปวิดีโอที่แล้วนะครับ ก็บอลลูนจะมีแนะนำนะครับ เจ้าตัวนี้เหมือนกัน ซึ่งมันจะเป็นสูตรสีเขียวออกเหลืองๆนะครับ ซึ่งตัวนั้นจะช่วยในเรื่องของการ ผู้ที่มีปัญหาเป็นสิวนะครับ เจ้าตัวนี้บอลลูนก็ชื่นชอบเหมือนกัน เพราะส่วนผสมเขาก็ดีนะครับ เพราะเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นพวกส่วนผสมที่มาจากธรรมชาติที่เป็นพวกมัลติวิตามินนะครับ ก็จะเป็นพวกส้ม พวกมะนาว พวกเลมอน อะไรพวกนี้ครับ ที่แบบสกัดมาจากพวกผลไม้ต่างๆนะครับ มันจะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวของเรานั่นเองนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ ส่วนผสมของเขานะครับ นอกจากเจ้าตัวมัลติวิตามินแล้วนะครับ เขาก็ยังไม่มีพวก น้ำหอม พวกพาราเบนนะครับ ต่างๆอีกด้วยนะครับ เจ้าตัวนี้ก็เหมาะมากๆสำหรับคนผิวแพ้ง่าย แล้วก็เจ้าตัว sheet mask ของเขานะครับ ก็แนบหน้าได้เป็นอย่างดี ก็หวังผลนะครับ เห็นผลการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ จะเป็นเจ้าตัวของ rojukiss White Poreless นะครับ ซึ่งมันจะเป็นเจ้าตัว Hydrogel นะครับ Mineral Mask ซึ่งมันจะเป็นตัวเลขเจ็ดอยู่ตรงนี้ นะครับ เจ้าตัวนี้เขาก็จะชูโรงนะครับ พวกเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะแร่ธาตุเจ็ดประการนะครับ ที่แบบเป็นคุณประโยชน์ให้กับผิวของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวโซเดียมนะครับ ที่ช่วยทำในเรื่องของการเสริมเกราะป้องกันให้กับผิวนะครับ ตัวซิงค์ช่วยควบคุมความมันนะครับ มีตัวแคลเซียมนะครับ ช่วยฟื้นบำรุงผิวนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวที่จะช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวของเราดูขาวสว่างกระจ่างใสนะครับ เสริมความยืดหยุ่นให้กับผิวนะครับ ช่วยในเรื่องของการปลอบประโลมผิวนะครับ แล้วก็เขาอ่ะยังประสานพลังของเจ้าจูเจ้าตัวเจจูโลตัสนะครับ ก็คือเจ้าตัวดอกเจจูนั่นเองนะครับ ดอกบัวนะครับ ก็จะทำให้ผิวของเราดูขาวสว่างกระจ่างใสทำให้ผิวของเราดูสม่ำเสมอนะครับ เผยผิวของเราให้มีสุขภาพที่ดีนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ตัว sheet mask ของเขาก็เขาเป็นตัวเนื้อ hydrogel นะครับ ก็จะแบบแนบหน้าได้ดีมากเหมือนกันนะครับ แล้วก็หวังผลได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ส่วนตัวต่อไป
จะเป็นเจ้านะครับ
ตัว faithinface นะครับ ตัว Vita Jelly Sheet Mask นะครับ เจ้าตัวนี้เขาจะเป็น sheet mask สูตรเจลลี่นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะมีส่วนผสมของเจ้าตัวมัลติวิตามินนะครับ ซึ่งจะมีพวกวิตามิน ซี วิตามิน E วิตามิน บี ห้า วิตามิน บี หก นะครับ เจ้าตัวนี้บรุณเคยทำคลิปรีวิวแยกไว้แล้วเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าตัว sheet mask ของ faithinface นะครับ เดี๋ยวบรุณจะ เดี๋ยวทิ้งคลิปคลิปทิ้งทิ้งเขาเรียกว่าอะไร ทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านบนให้นะครับ ก็ไปกดคลิกดูกันได้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วเจ้าตัวนี้เขายังมีส่วนผสมของเจ้าตัวไนอาซินามายนะครับ ที่จะช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวของเราดูขาวสว่างกระจ่างใสเอ้ยให้ความชุ่มชื้นเอ้ยช่วยปลอบประโลมผิวเอ้ยนะครับทำให้ผิวของเราแข็งแรงนะครับ มีตัว hydrolyzed คอลลาเจนนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นนะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการสร้างนะครับคอลลาเจนของเรานะครับ ก็จะลดพวกรอยดำรอยแดงจากสิวปรับสภาพสีผิวให้ผิวของเราดูสม่ำเสมอนะครับ เจ้าตัวเนี้ยบรุณก็ชื่นชอบนะเพราะเขาเป็นเนื้อเจลลี่นะครับ มันแบบ ไม่ไหลเยิ้มนะครับ แล้วก็แบบเกาะหน้าดีชีสมากชีสนะแผ่นชีส แผ่นชีสของเขานะครับ ก็ดีด้วยนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ชื่นชอบเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวตัวสุดท้ายนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่ส่วนใหญ่แล้วบอลลูนจะชอบหยิบตัวเนี้ยมานะครับ ก็คือเจ้าตัว banobaki นะครับ
เจ้าตัวบาโน
ตัว jelly mask เหมือนกันนะครับ แต่จะเป็นสูตรตัว whitening นะครับ anti wrinkle whitening นะครับ เจ้าตัวนี้เลยนะครับ ที่เป็นแคปซูลยาสีเหลืองนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับก็ จะถูกพัฒนาสูตรมาโดยทีมแพทย์ผิวหนังโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการ กักเก็บวิตามินผิวนานาชนิดนะครับที่มีปริมาณสูงสุดนะครับถึง สี่หมื่น เลยนะครับแล้วก็จะมีทั้งเจ้าตัววิตามิน A วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี ห้า บี เจ็ด บี เก้า นะครับวิตามิน C วิตามิน E นะครับในรูปแบบของไลโพโซมนะครับก็จะประสานนะครับจากเจ้าสารสกัดนะครับจากเจ้าส้มฮาลาบองนะครับจากเกาะเจจูนั่นเองนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวของเราดูขาวสว่างกระจ่างใสนะครับเจ้าตัวส้มตัวนี้นะครับแล้วก็นะครับเขายังมีในส่วนของไฮยาลูรอนนะครับ เจ้าตัวไฮยาลูรอนตัวนี้ก็จะทำให้ผิวของเราดูชุ่มชื้นขึ้นมานั่นเองนะครับแล้วก็นะครับเขาอ่ะยังปราศจากพวกสารระคายเคืองต่างๆถึง สิบเอ็ด ชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำหอมเอ่ยพวกพาราเบนพวก mineral oil พวกสีอะไรต่างๆนะครับเจ้าตัวนี้ถ้าโดยส่วนใหญ่ผมจะหยิบเจ้าตัวนี้มาใช้นะครับแบบ เฮ้ยมันดี งามมากมันเห็นผลได้ชัดเจนนะครับตัว sheet mask ก็ดีแนบหน้าดีนะครับเกาะผิวหน้าของเราได้เป็นอย่างดีเลยหวังผลได้มากๆเช่นกันนะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับเจ้าตัว sheet mask ที่บอลลูนแนะนำนะครับทั้งหมดห้าตัวนี้นะครับแบบเฮ้ยมันก็ดีทุกตัวเลยนะครับแต่แบบ บอลลูนก็ไม่มั่นใจว่ามันจะถูกจริตนะครับกับใครบ้างนะครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าอันเนี้ย มันก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของบอลลูนเองนะครับซึ่งบอลลูนก็ชอบทุกๆสูตรนะครับแต่ว่าโดยเฉพาะบอลลูนจะชอบใช้เจ้าตัวบาโนบากินะครับเจ้าตัวนี้แบบชื่นชอบมากมันแบบ ในเรื่องของตัว jelly mask เอยตัวแผ่น sheet mask เอยอะไรมันกำลังพอดีนะครับเจ้าตัวนี้นะครับยังไงแล้วสำหรับใครที่ลองไปหาซื้อใช้เลือกดูกันได้นะครับที่วัตสันนะครับแล้วก็เขาชอบมีโปรโมชั่นอยู่บ่อยๆด้วยแล้วก็ถ้าใครได้ทดลองใช้แล้วได้ผลเป็นยังไงนะครับก็มาพูดคุยมาเม้าท์มอยนะครับกับบอลลูนได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้แล้วก็สุดท้ายนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับบอลลูนด้วยแล้วก็ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย